ขุดสมบัติโบราณเฮ้อเฮ้อเฮ้อ สวัสดีพี่หลอกกุ๊กกู อ่ะลุงแฟรงค์มาละมาหอนต้อนรับหน่อย ขอบคุณ เอาละเด็กๆไม่ได้เจอกันนานวันนี้ลุงแฟรงค์จะมารับหน้าที่มาเล่นอันเนี้ยโชว์เด็กๆเนี่ยเครื่องปั้นดินเผาโบราณบ้านเชียงมันคืออะไรมันเป็นยังไงและมันมาจากไหนมันต้องทำยังไงบ้างมาดูกันเลย เนี่ยเครื่องปั้นดินแผ่วอ้าวเผาโบราณบ้านเชียงเนี่ยรูปคนโบราณกำลังปั้นอะไรอยู่เนี่ย นี่เป็นสื่อการเรียนรู้ประวัติศาสตร์โบราณคดีเหมาะสำหรับเด็กๆที่ชอบค้นคว้าและท่านผู้ที่สนใจเป็นอย่างดี วิธีการเล่นใช้เครื่องมือขุดเอาขุดอีกแล้วหลีกเลี่ยงให้เกิดความเสียหายของฟอสซิล แล้วจะเจอวัตถุโบราณล้ำค่า สามารถนำมาร้อยเป็นสร้อยข้อมืออีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> เปิดเลยดีกว่า โอ้โหเนี่ยเป็นอิฐเป็นอิฐ และที่คาดไม่ได้เลยนะของเจ้าเนี่ยต้องมีกระดาษแบบนี้แหละ เอาแล้วนี่อะไรเนี่ยที่ขุดเหรอ เอานี่คืออะไร นี่มันคืออะไรเนี่ย เนี่ยโอ้โหนี่ตะปู เอาไว้ตอกอย่างเงี้ยเนี่ยนะ แม่อะไรจะขนาดนั้น มาดูอันนี้กันหน่อย เนี่ยมันเป็นแบบนี้ละเด็กๆแกะเลยดีกว่าเนาะ เนี่ยออกมาละมา ในเมื่อเขาให้เราขุดเราก็ขุด <laughs> อ่ะตอกลงไปตอกลงไป เนี่ยข้อไปใช้ค้อนขุดสมบัติอีกละ <laughs> มันง่ายกว่านะเด็กๆอ่ะตอกลงไปเรื่อยๆเลย อ่ะเห็นอะไรแวบๆเนี่ย อ๋อนี่เป็นไห่อะเป็นไห่โบราณ <laughs> ไห่โบราณ <laughs> อันนี้เอาไข่ขวงช่วยตอกเลย อ่ะทีนี้ลุงแฟรงค์จะใช้มืองัดออกมาแล้วนะ ดู เนี่ยออกมา นี่แล้วก็เอาไว้ไห่โบราณเนี่ยแจกันโบราณเนี่ยออกมาด้วย <laughs> เป็นแบบเนี้ย เนี่ยเครื่องปั้นดินเผาเนี่ย เนี่ยเอาหัวกะโหลกเนี่ยไว้บนแจกันเลยเนี่ย <laughs> วางเอาไว้แบบเนี้ยไม่มีอะไรทำ <laughs> เอาอุตส่าห์แถมเชือกมาให้ด้วยนะเนี่ย <laughs> แม่ใจดีจริงๆ <laughs> เอาอันนี้ออกมาสิเนี่ย อ่ะตอกเข้าไปก่อนเดี๋ยวงัดออกมา เนี่ยอ๋อได้ละ โอ้โหสมบัติโบราณ เอาเชือกมาร้อยก่อนสิ เนี่ยร้อยทุกเม็ดเลย เนี่ยเราจะได้มาเป็นแบบเนี้ย ใส่เป็นกำไลก็ได้นะ เนี่ยหมดแล้วเด็กๆ <laughs> แล้วนี่ก็เป็นขุดเครื่องปั้นดินเผาโบราณบ้านเชียง <laughs> มีเท่านี้ละเด็กๆเอาใครอยากเล่นก็ไปหาซื้อดูนะ เนี่ยหมดละหมดเอาขุดจนหมดละเนี่ย <laughs> เนี่ยเด็กๆขุดออกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมได้ละ เครื่องประดับแล้วก็เครื่องปั้นดินเผา <laughs> ก็เล่นสนุกสนุกนิดหน่อยอะเนาะ แต่ที่สำคัญนะครับเด็กๆต้องเข้าไปค้นหาข้อมูลใน Google นะ เรื่องเกี่ยวกับโบราณบ้านเชียงเนี่ยไปกดหากันดู แล้วถ้าเด็กๆคนไหนที่อยู่ภาคอีสานนะ แล้วยังไม่เคยไปนะต้องหาโอกาสไปที่โบราณสถานบ้านเชียงให้ได้นะครับ ไปดูความเป็นมาของวัฒนธรรมสมัยก่อนนะว่าจะเป็นยังไงแล้วเขาขุดเจออะไรกันบ้างลองไปกันดูนะครับ เอาละสำหรับตอนนี้ลุงแฟรงค์ไปแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่นะครับเด็กๆอ๋อ ใกล้ปีใหม่แล้วเนี่ยลุงแฟรงค์ยังไม่ได้อวยพรเลย พ่ออวยพรให้เด็กๆที่รักของลุงแฟรงค์ทุกคน เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นเด็กดี คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการ สวัสดีปีใหม่ครับเด็กๆสวัสดีพี่หลอกกูกู บ๊ายบาย